สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผมวันนี้พามาดู นิสสันฟรอนเทีย วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ พามาดูวิธีการใส่เสื้อสูบ ใส่ยังไง ใส่เสื้อสูบใส่ยังไง ใส่เพื่ออะไรอ่ะ คือคันนี้มีอาการน้ำดันนะครับ แก้มาแล้วครั้งหนึ่งไม่หาย สาเหตุเนื่องจากฝาแตกร้าวช่างหารอยร้าวไม่เจอนะครับผม หรือรอบที่สองผมเองนี่แหละครับ หรือรอบที่สองก็เลยเจอรอยร้าวเอาไปใส่ใส่หน้าฝามาให้ลงกลึงใส่หน้าฝาให้เจอรอยร้าว ก็เลยทำการซื้อฝาใหม่มา ก่อนที่เราจะทำการประกอบนั้นให้เราทำการใส่หน้าเสื้อก่อนนะครับ โดยการเช็คโกง เช็คโกงก่อนว่าเสื้อโกงไหม เสื้อสุดไหม ปอกสุดไหม อ่า เช็คยังไง เดี๋ยวช่างหำจะอธิบายให้ฟังนะครับ วิธีการเช็ค ให้เช็ค อ่า ให้ใช้สายเอ็นสายเบ็ดนี่แหละครับ มาทำการดึงขึงจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้น ดึงให้ตึงแล้วก็ส่องดูใช้ไฟฉายใช้ไฟฉายส่องดูนะครับว่าโกงไหม แล้วก็ดึงตรงนี้เฉียงไปมุมนั้น แล้วก็ดึงมุมนั้นเฉียงมามุมนี้ส่องดูถ้าไม่โกงแล้วก็ทำการใส่ด้วยมือเปล่าได้เลยนะครับผม การใส่เสื้อด้วยมือเปล่า สำหรับช่างหำจะใช้นี่ครับ ใช้ เหล็กฉาก หรือว่าเหล็กแท่งเหล็กอะไรก็ได้ครับที่มันตรง เอามาแล้วก็ตัดให้พอดีกับหน้าเสื้อนะครับ ตัดให้พอดีกับหน้าเสื้อ แล้วก็ใช้ กระดาษทรายเบอร์แปดร้อยพันพันพันเข้าไปแล้วก็ใส่ไปใส่มา ใส่ให้รอยตาน้ำรอยจุด ต่างๆคราบต่างๆนี้หายไปมามาดูนะครับเดี๋ยวช่างหำจะ ใส่ให้ดู อ่าขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ โอเค เมื่อเราหาเหล็กได้แล้ว เราก็ทำการพัน พันเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเหล็กแท่งสี่เหลี่ยมจะดีมากครับผมจะจะดีมากนะครับเพราะว่าจะมีน้ำหนักในการกดที่ดีกว่า แต่ บังเอิญว่าช่างหำบ้านอยู่ไกลโรงกลึงครับผมหายากครับ ก็เหล็กฉากนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อเราพันอย่างนี้แล้ว ชโลมด้วยน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันโซล่าเรานี่แหละ ชโลมเข้าไป แล้วก็วาง ทาบอย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเริ่มจากกระดาษทรายเบอร์หกร้อยก็ได้ หกร้อย แปดร้อย แล้วค่อยเบอร์พันก็ได้ ผมเริ่มจากเบอร์แปดร้อยนะครับ เพราะว่าหน้าเสื้อไม่ได้เสียหายมากมาย ก็ ใส่ จนเนียนจนละเอียดนะครับ อย่าให้มีรอยตาน้ำรอยอะไร เดี๋ยวงานจะไม่จบนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ชโลมน้ำมันไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ชะไม่ชโลมน้ำมัน เอาไม่เอาน้ำมันมาล้าง อ่า ตัว กระดาษทรายนี้ก็จะ ไม่ ไม่กินเนื้องานนะ อ่า ไม่ควรใช้กระดาษทรายจับมือถือถูเลยนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ เสื้อเอียง เดี๋ยวจะทำให้ เสื้อเป็นรอยไม่สม่ำเสมอนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น วาย ดี ยี่สิบห้า ครับ Nissan วาย ดี ยี่สิบห้า เป็นตัว Frontier ครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น วาย ดี ยี่สิบห้า เหมือนกัน แต่เป็นตัว อ่า เขาเรียกอะไร โนวาร่า ก็เครื่องบล็อกเดียวกันครับผม ต่างกันตรงที่ปั๊ม ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้เนียนที่สุดครับ เท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็อย่าลืมเช็คโก่งเช็คเอียง ก่อนประกอบด้วยนะครับทุกท่าน บางท่านบอกว่าเออทำอย่างนี้ เศษฝุ่นเศษอะไรไม่ลงเครื่องเหรอ ลงแน่นอนครับ ตอนเราหรือเราไม่ควรเปิดน้ำและน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ เอาคาไว้ในเครื่องอย่างนี้นะครับ พอเราใส่ทำความสะอาด เราใส่ได้แล้ว ตอนเราทำความสะอาดให้เรา ล้าง น้ำล้าง น้ำมันลงรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ เปิดท้องอ่างล้าง ล้างฝักบัว หรือบางท่านจะเปิดท้องไม่เปิดท้องอ่างก็ เปิดแค่ระบายน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ แต่สำหรับช่างหำช่างหำ เปิดท้องอ่างเลยนะครับ ตอนล้างเครื่องคือ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำมันลงไปแล้วก็ เปิดท้องอ่างล้างฝักบัวด้วยจะได้ทำความสะอาดฝักบัวด้วย ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ กระดาษทรายเรามันไม่เริ่มไม่กินเนื้องานแล้ว เราก็ เอามุมใหม่อีกทีนึงครับ สำหรับท่านใดที่มีแท่นใสนะครับ ก็จะง่ายหน่อย แต่สำหรับช่างหำไม่มีนะครับ ช่างบ้านๆทำกันเองครับ ไม่ทำก็ซ่อมไม่เป็นครับ ไม่ฝึกฝนก็ทำไม่เป็น เข้าแต่อู่ก็เปลืองตังค์ครับ มี เอฟ ซี หลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่าช่างหำเป็นช่างอะไรกันเนี่ย ช่างหำนี้เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยโดยหลักแล้ว จะซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นหลัก แต่ก็พอทำได้ทุกเครื่องยนต์แหละครับ เพราะว่ามันหลักการเดียวกัน หลักการของเครื่องยนต์มันก็จะไม่แตกต่างกันมากครับ เพียงแต่ตัวนี้มันจะหลายลูกสูบหน่อย ถ้าเราใช้เหล็กมา ใสอย่างนี้มันก็จะดูได้นะครับว่า ตรงไหนมันดำตรงไหนมันอะไรแสดงว่ามันอยู่ลึกมันไม่ถึงนะครับ เราต้องใสลงไปจนมันถึงนะครับ จะได้เช็คโก่งเช็ค เอียงไปในตัวด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ถึงคิวของกระดาษทรายเบอร์พันแล้วครับ เอ่อไม่ใช่ทำแค่นี้ก็เสร็จนะครับ ช่างหำได้ลงมือ ใส่มาสักพักหนึ่งแล้วก่อนจะได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เพื่อนช่างได้รับชม ได้ลงมือไปนิดหน่อยแล้ว ไม่นิดหน่อยละเยอะแล้ว อพอดีคิดได้เผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนยังไม่รู้วิธีทำนะครับ อยากจะลองทำเองร้อนวิชา ก็ ทำคลิปสักหน่อยครับ เบอร์พันแล้วก็ไม่ต้องกดแรงครับเบามือ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่ายากไหมไม่ยากครับถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายครับ ถ้าใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ เรามองเห็นขอบปอกชัดเจนใสขึ้นเรื่อยๆนี่แสดงว่าดีนะครับ ถ้าใสไปเรื่อยๆแล้วเรามองไม่เห็นขอบปอกขอบปอกยังดำอยู่เลยแต่ว่า ตรงเสื้อตรงอะไร ใสหมดแล้วแสดงว่าปอกเราสุดแล้วนะครับผมต้อง ยกเครื่องลงมาแล้วก็เอาเสื้อไปทำการ ปาดหน้าใหม่ที่โรงกลึงนะครับ ถามว่าช่างช่างทำเป็นไหมทำเป็นครับแต่ไม่มีเครื่องมือครับผม ไม่มีเครื่องกลึงครับ อย่าขี้เกียจนะครับตอนใส่ หลายท่านชอบขี้เกียจเวลาใส่ ทำไปแป๊บๆน้ำดันอีกแล้ว ตอนใส่ต้องเอาให้ละเอียดครับผม ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นนะครับ กำลังอัดมันมหาศาลนะครับ ถ้าเราทำไม่ดีนี่ โอกาสน้ำดันสูงมาก กำลังอัด ในเครื่องในห้องเผาไหม้นี่มหาศาลมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องทำให้ดีครับก่อนที่เราจะประกอบเข้าไป ปกติก็จะใช้เวลาอยู่สักประมาณสักสองชั่วโมงครับผมแต่ถ้าจะถ่ายเต็มสักสองชั่วโมง คนดูก็จะรำคาญเอาครับผม โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องช่างหำ DIY ด้วยนะครับผม โอเค เราใส่ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว มาดูครับ เริ่มที่จะใสแล้ว หาผ้าสะอาดมาเช็ดออกดูครับ พอเราใส่ไปสักพักหนึ่ง หน้าเริ่มจะใสขึ้นมาแล้วครับ น่าจะทำไปอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่างหำ DIY ลงคลิปให้ท่านชม เป็นสาระงานช่างล้วนๆครับผม สวัสดีครับ